อ้าวครับ วันนี้ก็ยังอยู่ที่ 120/5 KOMATSU นี่ครับ วันนี้มาช่วยทีมงานดากน่านเสี่ยจอร์ดครับเสี่ยจอร์ด เสี่ยจอร์ด มีปัญหาเรื่องกระบอกนะครับ บอกโทรมาปรึกษา บอกว่ากระบอกยก เอ๊ะมันชักยังไงวะพ่อใหญ่หานเหมือนกันอ่ะมันเป็นไม่มีแรงเป็นยึกยึกยักยัก เดี๋ยวรั่วเดี๋ยวไม่รั่ว เดี๋ยวไม่มีแรงเดี๋ยวไม่ลง ก็เลยไม่รีรอแล้วครับทำการถอดออกมาดูเลยครับ ตอนนี้ยกลงมาแล้วครับ นี่นะฮะ KOMATSU พอดีเครื่องจักรตัวนี้เพิ่งซื้อมานะครับเลยไม่มีประวัติอะไรเลยครับซื้อมือสองมาจากกรุงเทพ เลยค่อยๆแกะ ไล่ไปดูทีละอย่างนะครับก็ ทำการแก้ไขไปหลายเรื่องแล้วครับตอนนี้ก็มาถึงเรื่องของ ตัวกระบอกนี่แหละครับ ก็เจอพอดีเลยแหละครับ พอดีตอนนี้ถอดลงมาแล้วก็ พบว่าที่ลูกสูบนะครับซีลลูกสูบอาการไม่ดีเลยฮะแฟบ แล้วก็รู้สึกว่าจะใส่ไฟเบอร์2ตัวที่ซีลลูกสูบมา ไม่ใช่รุ่นของมันด้วยนะครับ แล้วก็ พบว่า แหวนเหล็กนะฮะ เพราะว่ารุ่น5ของเราใน 120/5 ก็จะมีแหวนเหล็กนะครับที่ลูกสูบแหวนเหล็กไม่มีตัวหนึ่งครับ <laughs> โอ้โห ซีลลูกสูบสรุปว่าที่ซีลลูกสูบใส่มานะครับไม่ใช่รุ่นเลยครับไฟเบอร์ห่างกันมากครับ2ตัวแล้วก็อีกฝั่งหนึ่ง ไม่มีแหวนเหล็กเลยฮะปกติลูกสูบเราต้องมีแหวนเหล็ก2ตัวนะครับรุ่นนี้แหวนเหล็กไม่มีตัวหนึ่ง ก็ น่าจะเป็นไม่ใส่มานะครับเพราะว่าเป็นเครื่องจักรที่ซื้อต่อมาเลยไม่มี ประวัติเท่าที่ควร ก็เลยให้เสี่ยจอร์ดเข้าไปซื้ออะไรนะครับ เข้าไปซื้ออะไร แล้วก็เปลี่ยนซีลลูกสูบมายกไปเลยครับ ยกถังแกนไปเลยสบายดี แล้วก็จะมา อัปเดต เรื่องสวิงสักหน่อยนะครับ สวิง เพราะว่า มีหลาย FC โทรมาถามนะครับ ว่า ไอ้มอเตอร์สวิงของรุ่นนี้เนี่ย ถ้าเราเอาเบรก ชุดเบรกในมอเตอร์ออกนะครับมันจะสามารถทำงานได้หรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวก็จะมาเคยโทร บอกรายละเอียดกันนะครับก็เลยจะขออนุญาตในคลิปนี้นะครับ แนะนำกันนะครับว่ามันใช้งานได้หรือไม่ได้ สำหรับมอเตอร์สวิงนะครับถ้าเป็นรุ่นเก่าๆอะไรอย่างของ Cat E 200นะฮะ บางรุ่นนี่ก็จะไม่มีแผ่นเบรกนะครับเนาะ ก็ไม่มี stop เบรกนะครับหรือว่าเบรกจอดเบรกหยุดเรานี่ไม่มีนะครับ แต่ถ้าเป็น120รุ่น5เนี่ยเขาจะมีนะครับโดยปกติที่มอเตอร์ ก็จะมีชุดเบรกด้วยนะครับ มีชุดเบรกแล้วก็มีพวกที่ใช้ ตัว stop นะฮะ ที่อยู่ข้างในนี่นะครับนะ ตัวเบรก อย่างสมมุติเวลาเรา ใช้งาน ยกของยกอะไรอย่างฮะไม่ให้มันมีการสวิงก็ กดตัว stop เบรกได้ ซึ่งมันจะทำงานได้ก็ต้องมี solenoid นะครับ หมายถึงว่าสวิตช์ ข้างในนี่นะครับส่งสัญญาณมาหา solenoid นี่แหละครับ solenoid ตัวนี้ก็จะไปสั่งงานให้ปิด น้ำมันที่จะมาหามอเตอร์นะครับ ก็จะไม่มีน้ำมันมาปลดเบรกตรงที่มอเตอร์ ของเราฝั่งนี้นะครับ พาขึ้นมาดูข้างบนนะครับ นี่นะฮะ ถ้าในเรากรณีตัดไฟออกอย่างนี้ก็ ระบบไฟก็ทำงานไม่ได้แล้วล่ะครับ สำหรับสวิงนะครับ บางคนถ้าฉุกเฉิน ถอดออกมาแล้วอันนี้เป็นหน้าตาของมอเตอร์สวิงนะครับซึ่งปกติก็จะมีแผ่นเบรก แผ่นคลัตช์แผ่นเบรกนะครับเนาะแล้วก็มีลูกสูบกดเบรก แล้วก็มีสปริงกด การทำงานปกติก็ จะต้องกดเบรกไว้นะครับ ก็ไม่สามารถขยับเขยื้อนไปไหนได้แล้วครับ นี่ครับ แต่ถ้าในกรณีที่ฉุกเฉิน ถ้ารุ่นนี้ก็สามารถถอดอุปกรณ์เบรกออกได้เลยนะครับ ถอดได้ครับถอดได้ ให้เหลือแต่ มอเตอร์นะครับ บล็อกนิ้วเพจได้นะครับ พออุดปุ๊บเราก็จะมาตัดตรงนี้นะครับเห็นไหมฮะ ไอ้ตรงนี้ จะเป็นน้ำมันที่มาปลดเบรกนะครับ ซึ่งปกติติดเครื่องยนต์ก็จะมีน้ำมันมานะครับจาก solenoid มาดันลูกสูบให้รถสวิงได้ นะครับ ถ้าอย่างคันนี้ ไม่มีนะครับ ชุดเบรกไม่มีชุดเบรกไม่มีนะครับ ก็เหลือแต่ บล็อกกับเพจ ไส้เบรกระบบเบรกคือเอาออกหมดนะ <laughs> ซึ่งก็เอาออกมาตั้งแต่กรุงเทพแล้วล่ะครับที่ซื้อมาก็มาทรงนี้นะครับ ก็ถือสรุปกันได้ว่าไม่มีเบรกนี้ก็ทำงานได้นะครับสวิงทำงานได้แต่ก็ถือว่าไม่สมบูรณ์แบบ อย่างสมมติ เวลาเรายกอะไรที่ไม่อยาก ให้มันสวิงไปนะครับ คือตัดระบบ ล็อกเบรกออก นี่ฮะก็เป็นอย่างนี้มา นี่ครับของมอเตอร์สวิง 120/5 ของ KOMATSU นี่นะครับ ก็ถือว่าสรุปกันตรงนี้ว่าใช้ได้นะครับ ชุดเบรกไม่มี ครับอย่างของเสียจอร์ดนี่ก็ <laughs> ใช้ล้นๆอย่างนี้มานานแล้วครับนี่ฮะ ซื้อมาจากกรุงเทพ เขาก็เอาไส้ออกหมดซะแล้ว <laughs> ไม่มีไส้แล้วครับรถคันนี้ ชุดเบรกไม่มีครับ ถ้าเกิดของใครฉุกเฉินจริงๆก็ เอาชุดเบรกออกนะครับใช้งานได้เหมือนกันนะครับ มันจะใช้ ระบบลำตัวของมันในการเบรกเอง นะฮะ สำหรับกระบอกนี้ก็เหมือนอย่างที่เตือนกันเลยนะครับ ถ้าเกิดมีปัญหา ต้องรีบถอดครับอย่างคันนี้ก็โอเคถอดทันนะครับ ถือว่าเป็นการ save ค่าใช้จ่ายเราก็ไป เปลี่ยนซีลลูกสูบมาใส่แค่นั้นเองฮะ ก็ถือว่าโอเคดีอยู่ถอดทันนะครับมีอาการผิดปกติแนะนำให้ถอดเลยครับ นี่ฮะ 120/5 ตัวนี้ พอดีไม่มีประวัติก็ค่อยๆแก้ไขไปนะครับทีละอย่างไป ก็จะสรุปกันตรงนี้เลยนะครับที่ FC โทรมาถามเรื่อง แผ่นเบรกแผ่นคลัตช์ที่อยู่ในมอเตอร์สวิงนะครับ ถ้าเกิดในกรณีฉุกเฉินหาอะไรไม่ทันหรือว่า ใครไม่อยากใส่ก็ถือว่าเอาออกได้นะครับสำหรับมอเตอร์ของ 120/5 นี้ คือเอาออกก็ต้องเอาออกให้หมดเลยนะครับไม่ให้มีมาเลยก็คือ ไล่มาตั้งแต่แผ่นเหล็กนะฮะเอาถือว่าแผ่นเหล็กแผ่นคลัตช์ แล้วก็ลูกสูบ สปริงนะครับไม่ใส่เลยนะครับ ออกหมดเลย แล้วก็อุดสายนะครับอุดสายทางเข้า ที่มาจากโซลินอยด์นั่นแหละครับ เบรก จอดก็จะไม่มีนะครับ เพราะปกติเบรกตัวนี้ก็จะใช้ในกรณี ถ้า ครบวงจรจริงๆนะครับ ก็จะมีตัว ล็อกสวิงข้างในนะครับ คนขับก็คงจะรู้ดีนะครับคันไหนที่เต็มๆอยู่นะครับ ที่เป็นสีแดงๆนะครับ ปุ่มพอเราล็อกปุ๊บเนี่ย จะสวิงไม่ไปนะครับ ข้อดีก็คือเวลาเรายก อะไรในที่แคบๆนะครับ เป็นการป้องกันไม่ให้รถสวิงซ้ายขวา แต่อุปกรณ์อื่นนี่ทำงานได้ปกตินะฮะ ยกเว้นสวิง เวลาจะลงยกเหล็กยกท่อยกอะไรที่มันต้องการความเที่ยงตรงนะฮะ หมายถึงรถที่สมบูรณ์แบบ ก็ถือว่าเป็นตัว safety ยกขึ้นยกลงให้นิ่งๆได้นะครับ แต่ก็รถเรามันเก่ามาแล้วนะครับเนาะบางคน อาจจะมีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่าย แผ่นดิสแผ่นเพจหมดลูกสูบแตก <laughs> ในชั่วโมงนี้นะครับ ถ้าเกิดฉุกเฉินจริงๆไม่มีก็เอาออกได้ครับ แล้วก็ปิดสาย ที่ผมชี้เป้าให้ดูเมื่อกี้นั้นได้นะครับ แล้วก็ข้อที่2สำหรับคันนี้นะครับก็คือนี่แหละครับ ถ้าเกิดผิดปกติในกระบอกไหนที่มีการผิดปกติก็เสียเวลาสักวันหนึ่งนะครับ เสียเวลาจอดสักวันหนึ่งเหมือนของ เสียจอร์ดนี่แหละครับ ทีมงานดักด้านถอดก็เจอจริงๆเลยครับ รู้สึกจะใส่ไฟเบอร์มาคนละรุ่นกัน สีลูกสูบนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็คือแหวนเหล็กไม่มีตัวหนึ่ง <laughs> ภาษาบ้านเราก็คือลักไก่กันมาเลยแหละครับ ไม่ว่ากันนะครับ ค่อยๆ ปรับแต่งแก้ไขกันไป เนื่องจากเราซื้อรถมือสองมา อ้าวคลิปนี้ก็เป็น เคล็ดลับเล็กๆนะครับ สำหรับใครที่ใช้เครื่องจักร ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่กรุณารับชม และก็ฝาก ช่วยกดติดตามสำหรับท่านที่เข้ามาชมใหม่ด้วยนะครับสำหรับช่องของ นายช่างสังหาร <laughs> เดี๋ยวถ้าเจอเทคนิคงานชี้เป้าอะไรเล็กๆน้อยๆที่พอจะเป็น แนวทางในการแก้ปัญหาของเครื่องจักรกลหนัก ของเราก็จะนำเสนอผ่านช่อง YouTube ช่องนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับผม